สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับช่องพลายตาคำนะครับ ปล่อย ปล่อยกินหญ้านะครับ <laughs> ปล่อยอยู่ริมริมน้ำเลยวันนี้ครับ นู่นอยู่นู่นนะครับ สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับพบกับช่องพลายตาคำนะครับ โอ้นะครับอยู่นู่นเลยนะครับ กินพวกต้นไม้อ่อนๆนะครับพวกเถาวัลย์ พวกใบไม้ใบหญ้าริมริมน้ำริมคลองนะครับ ยอดอ่อนนะครับ เป็นชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ เวลานี้ก็ ห้าโมงกว่าๆแล้วนะครับเกือบห้าโมงครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้พากลับบ้านแล้วนะครับ ก่อนพากลับบ้านนี้ต้องพาไปอาบน้ำคลองนะครับ นี่นะครับมาเลยมาเลยไปไป ถึงเวลาแล้วมามามา มา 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 อ่าไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมีนะครับเล็มยอดนี้นะครับเป็นยอด เขียวๆเล็กๆนะครับ อ่าเพิ่งแตกขึ้นมาใหม่นะครับหาเล็มนะครับเล็มยอดอ่อนมันนะครับ มาแล้วมาแล้วมา มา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  อ่าถึงเวลาต้นนี้มีหนามนะครับต้นนี้มีหนาม อ่าไม่ยอมเล่นน้ำเลยวันนี้นะครับ อ่าจะกินยอดอ่อนนี่อย่างเดียวครับ อ่าถึงใกล้ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับ อ่าไปไหนอีกเนี่ย ไปโน่นเลยนะครับเดินไปเลย พาไปอาบน้ำนะครับ ไม่ไป ไม่ไปอีกนะครับ <coughs> เอาตรงนี้อีกนะครับ เป็นต้นน้ำหนามนะครับ มีหนามนะครับแต่ช้างกินได้นะครับต้นนี้นะครับ กินได้ จะขึ้นตามริมน้ำนะครับ ต้นต้นไม่ไม่ใช่ต้นไม้ ยืนต้นขนาดใหญ่นะครับต้นเล็กนะครับ สูงสุดก็เท่าแขนนะครับต้นแบบนี้นะครับ ช้างชอบกินนะครับ ส่วนมากจะขึ้นขึ้นอยู่ ตามริมแม่น้ำลำคลองนะครับ น้ำท่วมก็ไม่ตายนะครับต้นนี้ทนมาก นะครับลอยน้ำท่วมนะครับ ที่ว่ากิ่งตายๆแห้งๆลอยน้ำท่วม แต่ว่าถึงแตกยอดมาใหม่นะครับ กินได้นะครับช้างกินได้นะครับ ช้างชอบกินด้วยนะครับ เป็นต้นมีหนามนะครับ ไปไปไปพอแล้วพอแล้ว พาไปอาบน้ำแล้วนะครับมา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  ห้าโมงกว่าเกือบหกโมงแล้วนะครับ ยังไม่อยากกลับนะครับเพราะว่า อากาศเย็นก็เย็นสบายนะครับไม่ร้อนแล้วก็ อยากอยู่ต่อนะครับเพราะว่าถ้าอยู่อยู่ค่ำหน่อยก็มืดนะครับเดินลำบากกลับบ้านนะครับ เอาเร็วมาเร็วโอ้โหท้องกลางเลยนะครับ สองชั่วโมงกว่าแล้วนะครับมาปล่อยตรงนี้นะครับเดินวนไปวนมาแถวนี้ไม่ยอมเล่นน้ำเลยนะครับ กินยอดอ่อนต้นนี้อย่างเดียวครับ มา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 เลยมา มาเลยมา มา มามามา มาเร็ว มาถอยมาถอยถอย ถอย ถอยเลยถอยถอยไปไป ถอยมาถอย ถอย มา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  มา มัน มา มาเลยมาถอยมามา มา มา มาเลยมาถอยมาถอย ถอยถอยมา มาเลยมา ขากลับนี่พาอาบน้ำก่อนนะครับ มาเลยมายังไม่อยากกลับอีก มาเลยมามามา มา มา ถอยมา มา จะแม่มือ หมดแล้วนะครับห้าโมงกว่าแล้วนะครับ ถึงเวลาต้องกลับแล้วนะครับ กว่าจะเดินถึงบ้านก็จะมืดก่อนนะครับ ไม่ยอมกลับเลยนะครับ ไปดูครับ
มามาตา
ไปเลย
มาจะพาไปอาบน้ำคลองเร็วค่ำแล้ว
ถอย ไปถอยมึงถอยเลย
ห้าโมงกว่าแล้วตา
มา ถอยเลย ถอยมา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  ถอยเลยมา มา ถอยมา ถอยเลยมา มา ที่ตุ๊ก ที่ทางปัดกับพื้นที่ทางไหนกับพื้นโอ้โห มาเลยมา มา มา เราเนี่ยมอนเนาะ
มาตามมามาจะพาไปอาบน้ำคลองเร็ว
มาเลยมามา แน่แน่
จะถึงเวลากลับบ้านแล้วห้าโมงกว่าแล้วตา
มามา มาเลยมา
จะอาบน้ำ
มาเลยมา
เร็วเดินดีๆตา เป็น สะพานข้ามคลองนะคะพาตา ไปอาบน้ำตอนเย็นวันนี้ อาบน้ำสองรอบเลยนะคะตอนนี้วันนี้ ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดี ผู้รับชมทุกท่านนะคะ ช่องพลายตาคำ พาคุณตาไปเดินอาบน้ำ บรรยากาศท้องทุ่งนะคะท้องนา แรงนะคะฝนก็ไม่ตกหลายเดือนแล้ว สี่ห้าเดือนแล้วค่ะ นี่เป็น ทางริมคลองนะคะ พาคุณตา ลงไปอาบน้ำนะคะตอนบ่ายโอ้ตอนเย็นๆนะคะ วันนี้อาบน้ำ ตอนบ่ายกับตอนเย็นนะคะพาคุณตา ก่อนจะกลับบ้านนะคะ อาบน้ำเสร็จก็พาเดินกลับบ้านนะคะ เพราะว่าไกลกว่าจะถึงบ้าน ส่งตาขึ้นตาส่งส่ง เนี่ยพอขวานขึ้นนะคะพาคุณตา ลงไปอาบน้ำคลองวันนี้นะคะ เป็นคลองท้ายหมู่บ้านค่ะ ลงดีๆตา อาบน้ำเย็นสบายเลยวันนี้นะคะ ทุกวันคุณตา อาบน้ำคลองทุกวันนะคะ อือฮึ นอนลงตานอนลง อาบน้ำแต่งตัวให้ตาหล่อๆนะคะ พาเดินกลับบ้าน
เราไทยอันนี้มั้งดีกว่า
แปรงถูตัวหล่อๆกันตานะคะ ตอนบ่ายก็ <laughs> พามาอาบครั้งหนึ่งนะคะ ตอนเย็นก็ จะเดินกลับบ้านต้องพาคุณตามาอาบน้ำอีกครั้งนะคะ วันละสองครั้งเลย
ลงแล้วลงแก
เย็นชื่นใจเลยตาวันนี้นะคะ
ลง แกลง หลอกซอยหน่อย
หมดเลยตา นี่ก็เวลาประมาณ อ่าเกือบจะหกโมงแล้วนะคะ แปรงถูตัวให้ตาโลๆเลยวันนี้นะคะ
อาบน้ำนานแล้ว
ไม่ได้อาบน้ำนานแล้วค่ะ
ลงตกมัน
ช่วงตกมันก็ ไม่ได้พาคุณตามานะคะตาเพิ่งหยุดตกมัน เกือบสามอาทิตย์นะคะเพิ่งหยุดตกมันค่ะ ต้องขัดให้คุณตาถูตัวให้สบายตัวนะคะแปรงขัดใช้แปรงขัดให้คุณตา เพราะว่าช่วงตกมันก็ไม่ได้พาอาบน้ำค่ะสามเดือนกว่าแล้วนะคะ เพิ่งพามาอาบน้ำค่ะ บางวันก็สองรอบเลยตานะคะ
แล้วลง
พี่เหมียวไปไหนพี่เหมียว พูดดังๆหน่อยวะ
คันไหน อันนี้ที่นี่
กลองเลย
ก่อน
นามุดตา สบายตัวนะคะวันนี้ หลังอยู่ตกมันก็พา มาเดินออกกำลังกายนะคะช่วงเช้าค่ะช่วงบ่ายก็ พามาอาบน้ำอาบน้ำเสร็จก็พาคุณตาไปผูกไว้ริมคลองนะคะ ช่วงตอนเย็นก็พามาอาบน้ำอีกค่ะ แล้วก็ตอนเย็นๆก็พาเดินกลับบ้าน
ซอยที่ทางล็อกหมอ ก็ต้องล็อกเข้าปัดไหม เฮ้ยเฮ้ย ล็อกวะ ล็อกซอยจนได้ต่อ
เย่อันนั้นเนาะ อาบน้ำเสร็จก็จะพาคุณตา เดินกลับบ้านนะคะเพราะว่าทางกลับบ้านก็ประมาณกิโลหนึ่งค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วคุณตานะคะ พาเดินกลับบ้านนะคะตอนนี้ เป็นทางริมคลองนะคะ มีแต่ยูคาเต็มเลย อาบน้ำเสร็จก็จะพาเดินกลับบ้านนะคะไปแล้วตา
เพชรเนี่ยปลอมไม่เพชร
ลมเด้ เป็นสะพานข้ามคลองนะคะ พาคุณตาเดินกลับบ้าน เป็นถนนคอนกรีตนะคะ ไปถึงหมู่บ้านก็ประมาณกิโลหนึ่งค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพลายตาคำด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า อาบน้ำสบายตัวเดินกลับบ้านนะคะ
ไปไหนไป เป็นอะไร อ่า อ่า ว้าวเดี๋ยวมองเนาะ
ฝาก
อ่า ไปมา
ตาไปนะตามานี่ตา
ไปเลยมา
ฮะ
อยู่มงนี่ ไม่อยากกลับบ้านนะครับอาบน้ำทุกวันเลยนะครับพามาอาบน้ำนะครับ ช่วงตกมัน ไม่ได้อาบน้ำนะครับก็ มาถูขัดตัวนะครับจะได้สบายตัวนะครับ ปกติจะใช้ ต้นสะเดานะครับถูตัวนะครับ กันเห็บ กันเหานะครับ ต้นสะเดานี้เป็นสมุนไพรอย่างดีนะครับกันเห็บกันเหานะครับ ไปเร็วๆ มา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  ไปแล้วนะครับกลับบ้านนะครับอาบน้ำกลับบ้านมามามายังไม่อยากกลับอยู่นะครับ เอาเร็วมาเร็วมาถอยถอยถอย <laughs> ไม่ยอมกลับเลยนะครับ ห้าโมงเกือบหกโมงแล้วนะครับมืดแล้วเริ่มจะ แดดร้อนๆนะครับ เริ่มจะบรรยากาศก็ วัวควายเข้าบ้านเข้าอะไรหมดนะครับ ตาก็จะจองแวะเวียนเลาะแถวนี้ก่อนนะครับ กินอีกหน่อยเดี๋ยวค่อยกลับนะครับ ขอบคุณผู้รับชมทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับช่องพลายตาคำด้วยนะครับ เป็นช่องเล็กๆนะครับผู้ติดตามก็น้อยนะครับ ออกกำลังกายนะครับอาบน้ำก่อนกลับบ้านนะครับวันนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ